คณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติ
ครับ
นะครับ7 เดือน
7 เดือน
ไม่ได้ประชุมสักครั้งหนึ่งนะก็มาประชุม
ครับ
เมื่อเดือนสิงหา2 ครั้ง
ครับ
นะเรื่องตั้งผบ.ตร.กับเรื่องเห็นชอบกำหนดตำแหน่งให้ศรีวรา กันยานะก็ประชุมเรื่อง ให้ความเห็นชอบศรีวราอีก ควรจะยุบซะ
ว่างั้นเถอะครับผม
แล้วมันก็ซ้ำซ้อนกับกตล.จริงๆนะครับ
ครับกตล
ส่วนของกตล.เนี่ยนะฮะผมยังว่าขณะนี้กตล.ยังไม่ครบเลยนะ
ครับ ครับ
เขาบอกกตล.ประกอบด้วยใช่ไหม
ครับ
คำว่าประกอบด้วยแล้วมี4 ข้อเดี๋ยวนี้มันมีแค่3 ข้อ ถูกไหม
ครับ
กรรมการคณะตำรวจที่ให้วุฒิสภาคัดเลือกอีก2 คนเนี่ย จนกระทั่งบัดนี้ปฏิวัติยึดอำนาจตั้งแต่พฤษภา57อีก2 คนนี้ยังไม่
สรรหา
คัดเลือกสรรหามาเลยแล้วมันจะเป็นกตล.โดยชอบได้ยังไงเนี่ยนะ
ครับ ครับผม
ก็เหลือแต่กตล.โดยตำแหน่ง
ครับ
ซึ่งเป็นข้าราชการประจำทั้งนั้น
ครับ
อยู่ภายใต้บัญชานายก ซ้ายหันมันก็หัน
ครับ
ขวาหันมันก็หันถูกไหม บอก มีมติให้อุทธรณ์เรื่องศรีวราแล้ว มันก็สั่งมาเฮ้ยเปลี่ยนมันก็เปลี่ยน นะครับแล้วมันมีประโยชน์อะไรกตล.อย่างนี้นะ
ครับผม
แล้วกตล.เดิมเนี่ยเขาพิจารณาแค่ในผลเข้าไป
ครับ
นี่กตล.คำตามคำสั่งคสช.เนี่ยนะแล้วไอ้คำสั่งนี้มันไม่ชอบ
ครับ
นะเพราะคุณประยุทธ์เนี่ยไม่ได้คิดเองทำเอง นะ มีคนอื่นทำให้คุณประยุทธ์ไม่รู้เรื่องก็เซ็นมานะ รู้ไหมว่ามันเขียนมาเพื่อทุจริตนะรวบอำนาจทุจริตยังไงใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้มาเอาถึงระดับผู้กำกับทั้งประเทศเลยตอนจะเซ็นคำสั่งได้ต้องให้กตล.ให้ความเห็นชอบเซ็นไม่ได้หรอกมันต้องวิ่งไปที่ซอยโชคชัย4ให้ความเห็นชอบซะก่อน
พุ่ง ครับ
นี่แหละมันโกงกันตรงเนี้ย
ครับการเห็นชอบของคณะกรรมการ
เพิ่มอำนาจมันก็เพิ่มผลประโยชน์ทีนี้ก็มากตล.นะควรจะมาอย่างไงใช่ไหม
ครับ ครับ
ถ้ามาอย่างนี้มันก็ไม่พ้นสักทีนะถ้าจะดีมันก็ควรจะให้กตล.มีความอิสระการเมืองก็ไม่เข้ามาแทรก
ครับ ครับ
นะอย่างอัยการเนี่ยใช่ไหมอัยการนี่เขาเอาอดีตอัยการสูงสุดเนี่ยเป็นประธานกอ
ครับ ครับ
หรือศาลเนี่ยคือประธานศาลฎีกาเนี่ยเป็นประธานกตใช่ไหม ตำรวจไม่ต้องเอาผบ.ตร.หรอกเอาอดีตผบ.ตร.เพราะว่าจะเข้ามานั่งเป็นประธานเนี่ยถ้ามัน จะเอาแค่รองผบ.อดีตรองผบ.เนี่ยมัน ศักดิ์มันต่ำไป
ครับ
ตัวเองยังไม่มีปัญญาเป็นผบ.เลยใช่ไหมแล้วผบ.นี่มันจะเกรงใจเหรอ
ครับ
นั้นต้องเอาอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะที่ข้าราชการตำรวจนะจะเอาระดับไหนก็แล้วแต่นะระดับผู้กำกับหรือเลื่อนระดับตำรวจทั้งประเทศเลยก็ได้
ตำรวจชาติ
นะ
เอามาทำอะไรครับมาเอามาเป็นคนคัดเลือก
มา คัดเลือก จะเอาคนไหนหรือใครได้เลือกก็เป็นประธานกตล.แล้วก็มีกตล.โดยตำแหน่งอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็หาผู้ทรงคุณวุฒิอย่างที่บอกไว้เนี่ยนะอย่างสมัยแต่ก่อนเนี่ย คุณวิษณุเครืองามก็เป็นกตลคุณโบวันศักดิ์ก็เป็นกตลอัยการสูงสุดก็เป็นกตลใช่ไหมพวกนี้ไม่ใช่ตำรวจใช่ไหม
ครับ
เขาก็ยังกล้ามาให้แสดงความคิดเห็นต่างๆใช่ไหม
ครับ
วันก่อนผมไปงานศพ แม่คุณโต้งอ่ะ นะ คุณกำพลตันใจจานะแม่คุณโต้งนั่งติดกับคุณวิษณุ
ครับ
ผมก็แกล้งพูดเล่นว่าแม่ท่านอาจารย์วิษณุกตลดีนะมันแย่แล้วนะท่านก็บอก ใช่เลยแม่งช่วยต้องเปลี่ยนก็บอกอ้าวก็มาจากพวกท่านตั้งเองไม่เหรอเนี่ย ถ้าคุณประยุทธ์คุณอยากจะให้ตำรวจดีใช่ไหม
ครับ
ปฏิรูปตำรวจเนี่ยก็อันนี้คือหนึ่งแล้วล่ะนะ
ครับ
ก็ไปแก้ไขคำสั่งแล้วมันหมดเรื่องนะผมสรุปก่อนสั้นๆว่าการปฏิรูปมันต้องปฏิรูปทั้งระบบทั้งคนใช่ไหมจริงๆเนี่ยคนสำคัญกับระบบนะ
ใช่ ครับ
ถ้าคนดีแล้วเนี่ยเอ้ยระบบไม่ดีเหรอเดี๋ยวคนไปแก้ไขระบบเอง
ครับ
นะแต่บางทีคนไม่ดีเนี่ยไอ้ระบบมันดีแล้วคนมันก็มาล้มระบบแก้
ครับ
นะอย่างไอ้ที่มาของกตลในพรบตำรวจคราวที่แล้วมันดีกว่า
ครับ
ไอ้คำสั่งคสช.ที่88นี่ซะอีก
ครับ
ใช่ไหมเพราะคนมันไม่ดี
ครับ
มันถึงมาเปลี่ยน
ครับ
ผ่านมาที่มันพูดถึงคน
ครับ
คนตำรวจมีอยู่เท่าไหร่200,000 กว่าไอ้200,000 กว่าๆนะคือ200,000 กว่าต้นๆน่ะนะ
ครับ
คือชั้นประทวนเท่านั้น
เยอะมากครับ
ดั้งเดิมเนี่ย
ครับ
นะ ใน10 พลตำรวจเนี่ย จบอะไรรู้ไหมป.4 พระโทตอนขุนอะไรอะไรเนี่ยนะ
ภาษี ครับ
บ้านเมืองมันเจริญขึ้นการศึกษามันเจริญขึ้นการศึกษามันก็เพิ่มมากขึ้นการรับตำรวจมันก็ เพิ่มคุณวุฒิมากขึ้นตอนผมจบรับราชการเป็นนายตำรวจใหม่ๆเมื่อปี14นะ
ครับ
ผมไปเป็นผู้บังคับหมวดตอนนี้ยังไม่เป็นรองสารวัตรเลย สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
ครับ
นะครับผู้กำกับยศอะไรรู้ไหมพันตำรวจโทนะผู้บังคับกองเมืองเนี่ยหรือหัวหน้าสถานีตำรวจปัจจุบันหรือผู้กำกับปัจจุบัน
พัน
ยศร้อยตำรวจเอก
ครับ
เจ้าหน้าที่ที่ดูแลงานกำลังพลก็คือจ่า
ครับ
เจ้าหน้าที่คดีก็คือจ่าเขาเรียกเสมียนคดีง่ายคือฝ่ายอำนวยการ นะทั้งหมดก็คือจ่าเห็นไหม
ยุคสมัยผมเนี่ยคือระดับสารวัตรธุรการหรือสารวัตรอำนวยการแล้วครับ
ผมเป็นคนจัดให้นะ
ม.6 ครับ
ทีนี้เมื่อปี25เนี่ย
ครับ
นะผม ได้รับการแต่งตั้งไปเป็นผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร ผมก็เสนอกรมตำรวจเลย นะเราเป็นผู้กำกับ
ครับ
หัวหน้าจังหวัดถูกไหม เพราะฉะนั้นลูกน้องเราเนี่ย ก็ควรจะเป็นสารวัตร
ครับ
ก็ตั้งฝ่ายอำนวยการขึ้นมามีสารวัตรอำนวยการนะมีรองสารวัตรฝ่ายต่างๆขึ้นมาพูดง่ายมีสารวัตรรองสารวัตรมาทำหน้าที่แทนจ่าหมดแล้วผมก็จัดมาหมดเสนอ
ครับ
นั่นแหละนะฮะ ฝ่ายอำนวยการของตำรวจสมัยเมื่อปี 2525 เนี่ย
ครับ
ถึงได้มีเป็นระดับสารวัตร
ครับ
นะฮะแล้วมีรองสารวัตรเป็นผู้ช่วยอยู่การทำงานก็ดีขึ้น แต่จริงๆแล้วก็ยังไม่เป็นที่พึงพอใจของประชาชน
ครับ
ถูกไหมถึงบอกจะอยากปฏิรูปอะไรเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี้ยระเบียบมันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะอะไรเพราะว่า อ่ะ ประทวนมศ5ในตำรวจปริญญาตรี
ครับ
ถูกไหมพอถึงยุคผมไปประกาศ นะรับสมัครบุคคลที่มีวุฒิปริญญาตรีเข้ามา สอบเป็นใน10ตำรวจนะ เป็นใน10ตำรวจเงินเดือนอัตราเงินเดือน 15,000 ตอนนั้นวุฒิปริญญาตรีนะ แล้วผมตบท้ายด้วยว่าถ้าเป็นข้าราชการตำรวจแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดสมัคร
รับสมัครนายตำรวจชั้นสัญญาบัตร
นายตำรวจสัญญาบัตรให้คุณมีสิทธิ์เลย
ครับ
รองแดงรู้ไหมเป็นข้าราชการคนที่เป็นจบปริญญาตรีทั้งหมดทั้งเป็นข้าราชการกระทรวงอื่นๆนะทั้งบริษัทเงินเดือน30,000 40,000ทนายความนะ
มาสมัคร
มาเข้ามาสมัครหมดนะ แสนกว่าคนพอเราได้ข้าราชการตำรวจ ที่มีวุฒิปริญญาตรีเนี่ยนะฮะ เข้ามาทำงาน
ครับ
คุณลองเทียบกันดูดิ จบม.6 เนี่ยนะอายุเท่าไหร่
18
10 17 18มาเป็นตำรวจ
17 18ครับ
ก็นี่จบมหาวิทยาลัย
22ขึ้นครับ
22เรียนมากกัน4 ปีมาเป็นตำรวจ
ครับ
อันไหนไม่จะดีกว่ากันนะเอาไหนดีกว่ากันนะข้าราชการตำรวจเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยนะจะเข้ามาทำงานได้ดีกว่าตำรวจเก่ามากๆเลยนะแต่ไอ้คนที่มาต่อจากผมเนี่ยนะ
ความรับผิดชอบ ครับ
เวรกรรมคือเจ้าพัชรวาทเนี่ยแหละนะก็กูไม่เอาแล้วคิดไม่เป็นแล้วก็ไม่ว่ากันนะเพราะเขาคิดไม่เขาก็มารับม.6
ครับ
เหมือนเดิมเดี๋ยวนี้ คนกวาดขยะคนขับแท็กซี่บางทียังจบปริญญาตรีเลย
ครับ
นะแล้วตำรวจผู้รักษากฎหมายรักษาชีวิตและความปลอดภัยทั้งชีวิตและสิทธิ์ม.6 ไปรษณีย์มันก็ปริญญาตรีนะไม่จะไปทำอะไรโง่กับเขาเนี่ยจะไปดูแลบริการอะไรเขาใช่ไหมพบตรนี่ต้องคิดนะฝากน้องแป๊ะ
ครับ ครับ
จากทิพย์ไปด้วยนะพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดาให้ปรับเปลี่ยนใหม่นะ
ครับ
เอาละในส่วนนี้ก็สรุปแล้วเมื่อ รับเปลี่ยนระบบ
ครับ
รับการรับราชการตำรวจระดับประทวนจากม.6 เนี่ยนะ มาปริญญาตรีมันดีขึ้นแน่
ครับ
ใช้อะไรคิดมันก็ดีขึ้นแน่ถูกไหม นี่พอสัญญาบัตรล่ะ
ครับ
สัญญาบัตรเดิมเนี่ยเขารับบุคคลที่มีวุฒิปริญญาตรี
ครับ
หรือไปเข้าเรียนโรงเรียนในร้อยตำรวจก่อนก็ได้ปริญญาตรีถึงมาเป็นนายตำรวจใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมสำรวจดูแล้วสมัยนู้นเนี่ยนะ
ครับ
คือถึงแม้เขาจะจบม.6 ก็ตาม แต่จำนวน 200,000 กว่าคนมันก็ต้องมีคนรักดีรักความก้าวหน้าใช่ไหม
ไปศึกษาเราเรียนเพิ่ม
ก็ไปศึกษาเล่าเรียนต่อจนจบปริญญาตรี เท่านั้นไม่พอนะก็ขวนขวายเรียนปริญญาโท
ครับ
อย่างที่ผมบอกว่ามีปริญญาเอกอยู่คนหนึ่งใช่ไหม
ครับ
แต่ สำนักงานตำรวจไม่เปิดโอกาสให้เขาเนี่ย ใช่ไหม ที่จะให้เป็นนายตำรวจ นะ ผมก็มียุทธศาสตร์ของผมเพื่อให้ตำรวจที่ยังไม่ได้จบปริญญาตรีเนี่ยมันจะได้เรียนปริญญาให้จบปริญญาตรีซะไอ้พวกปริญญาตรีเนี่ยก็ให้เรียนปริญญาโทซะ
ตั้งใจเรียน ครับ
ผมก็เปิดรับสมัครอะไร
วุฒิปริญญาโท
บุคคลภายในที่มีวุฒิปริญญาโทเป็นนายตำรวจสัญญาบัตร
นายตำรวจครับ
สอบได้มา2รุ่นใช่ไหม
ครับ
ประมาณ600คนได้ตรีมันก็เห็นเอ้ย ท่านผบ.ท่านเปิดรับสมัคร ภายในเนี่ยปริญญาโทเป็นสัญญาบัตรแล้วไอ้พวกที่เรียนกำลังเรียนปริญญาโทอยู่ก็จะเร่งต้องเรียนให้จบใช่ไหมไอ้พวกปริญญาตรีอยู่ก็เร่ง
ครับ
เดี๋ยวจะต้องเรียนปริญญาโทต่อไอ้พวกที่ยังไม่จบปริญญาตรีนะก็ต้องเข้าเรียนปริญญาตรีให้ได้ ไม่ง่ายเราไม่ต้องพัฒนาคนไม่ต้องใช้เงินของเราเองเลย
ไม่ต้องใช้งบประมาณเลย
ไม่ใช้งบประมาณเลยตำรวจเขาขวนขวายนะ
ไปเรียน
ด้วยเงินเดือนของเขารายได้ของเขาเนี่ยไปขวนขวายหาความรู้เรียนเข้ามา
ครับ
ใช่ไหมแล้วถามว่าเราไปเอาทำไมข้างนอกเข้ามาอะไรเงี้ยนะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเร็วๆเนี้ยไม่ว่ากันเนี่ยนะไม่ได้ว่ากันอย่างรับต้องตั้นเข้ามาเนี่ยใช่ไหมก็ภายในลูกของตัวเองไม่ต้อง200,000กว่าคน
ครับ
ไม่รับ
ครับ
ไปรับใครอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมมันไม่ถูกหลักการแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยยุทธศาสตร์ของผมเนี่ยตอนนั้นตำรวจโอ้โหเรียนกันมาก
ครับ
นะตำรวจเรียนหนังสือกันมากเมื่อตำรวจมีความรู้มากถึงเขาสอบไม่ได้
ครับ
เขาก็ทำงานให้ประชาชนได้ถูกไหมดีขึ้นไหม
สำนึกในการทำงานมันต้องมากกว่า
มากกว่าทั้งสำนึกทั้งความรู้ความรับผิดชอบอะไรต่างๆมันต้องดีกว่าแน่เนี่ยผมทำงานแค่นี้นะตำรวจก็มีความรู้ความสามารถมากขึ้นแล้วทีนี้
ครับ ครับ ครับ
จุดที่ผมจะเปลี่ยนแต่ผมยังเปลี่ยนไม่จบเพราะ สมัครเขาปลดผมก่อน
ครับ
ถูกไหม
ครับ
เรียกเพราะแล้วนะเรียกสมัครเพราะฉะนั้นผมกำลังจะเตรียมปรับหลักสูตรโรงเรียนนายร้อยตำรวจใหม่
ครับ ครับ
ไม่รับและม.6 ที่จะไปเรียน4 ปี
ครับครับ
แทนที่จะรับม .6 ก็รับผู้ที่มีวุฒิปริญญาตรีทางด้านนิติศาสตร์รัฐศาสตร์อะไรต่างๆเข้าไปเรียนที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจใช่ไหมแล้วก็เรียน2
ครับ นี่ครับ
ปีใส่วิชาการตำรวจเข้าไปใช่ไหมวิชาการทหารเข้าไปใส่
ครับ ระเบียบวินัยเข้าไป
ระเบียบวินัยเรื่องใส่ไอ้นิติวิทยาศาสตร์เข้าไปอะไรต่างๆเข้าไปสิ่งที่
จริยธรรม ครับ
บุคคลภายนอกเขาไม่ได้เรียนใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ให้วุฒิ2 ปีก็ให้วุฒิปริญญาโทไปแล้วก็จบมา
ครับ
ปริญญาจบมาได้ร้อยตำรวจตรีเพราะร้อยตำรวจตรีในสิ่งที่ผมต้องการก็คือ
ครับ
จบปริญญาโท
ครับ
ใช่ไหมไม่ใช่แค่ปริญญาตรีอย่างปัจจุบัน
ครับ
ก็จริงๆปัจจุบันก็อายุ22นะ วุฒิปริญญาตรีเดี๋ยวนี้มันเฟ้อไปหมดแล้วปริญญาตรีเพราะฉะนั้นเราเข้ามานะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะทำโรงเรียนร้อยตำรวจผมก็จะต่างจากโรงเรียนสามเหล่าละ
ครับ
สามเหล่ายังรับม.6 อยู่แต่โรงเรียนร้อยตำรวจตามแนวความคิดของผมแล้วก็จะรบปริญญาตรีนะแล้วได้ก็ได้การวุฒิปริญญาโทท่านผู้ชมลองนึกภาพต่อไปนี้ถ้าตำรวจชั้นประทวนเนี่ยนะ
ม .6 อยู่ รับบุคคลภายนอกที่จับปริญญาตรี และ ครับ
จบปริญญากันทั้งประเทศหมด เป็นไง
คนที่ได้ประโยชน์สูงสุดคือพี่น้องประชาชน
ถูกต้องนะแล้วถ้าในตำรวจจบปริญญาโททั้งหมดไม่ใช่จบปริญญาตรีแล้วใครได้ประโยชน์
ครับ ก็สัง
ประชาชนก็ได้ประโยชน์อีกใช่ไหม
คมและก็พี่น้องประชาชนเหมือนเดิม
ข้าราชการอื่นเนี่ยอิจฉาตำรวจนะ
ครับ
ว่าจะปรับมาถึงขนาดนี้แล้ว
ครับ
นะส่วนอีกส่วนหนึ่งนะ
ครับ
ผมก็มีหนังสือไปถึงเลขาธิการสำนักงานเนติบัญญาเนี่ยว่า
ครับ
ตำรวจเนี่ยต้องการรับสมัครบุคคลที่จบวุฒิเนติบัณฑิตนะเข้ามาเป็นตำรวจเพราะเนเนี่ยเขาเรียนสูงกว่านิติศาสตร์บัณฑิตใช่ไหม
เนติบัณฑิต
นะโดยผมให้เงินเดือนเนี่ยร้อยตำรวจตรีเต็มขั้นเลย
ครับ
สมัครผมรับมาตั้ง400กว่าคนนะถ้าผบ.ทุกคนนะ ตั้งแต่ต่อจากผมถ้ารับเนติบัณฑิตอย่างที่ผมรับมาเนี่ย
ครับ
ผมรับ400กว่าคนนะแต่ตีเรื่องกลมๆตั้ง 500 7 ปีเกษียณมา
ครับ 500
3,000 กว่า
3,500 ครับ
3,500 นะถ้ารับเข้ามาทั้งหมดนะแล้วพวกนี้ก็กระจายไปอยู่อัยการไปอยู่รักษา
ครับ
คุณเห็นภาพหรือยัง
ครับ
ว่าที่สำนักงานอัยการสูงสุดก็ดี ที่ศาลยุติธรรมก็ดีจะมีอดีตข้าราชการตำรวจทั้งนั้น
ครับ
นะ
ครับครับ
อย่างอัยการสูงสุดคนปัจจุบันนี้ร้อยตำรวจตรีนะ
ครับ
ยังใช้ยศร้อยตำรวจตรีอยู่แล้วต่อไปเนี่ยถ้าทำอย่างผมนะจะเห็นร้อยตำรวจตรีร้อยตำรวจโทร้อยตำรวจเอกพันตำรวจตรีเป็นอัยการเต็มไปหมด
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
และแม้กระทั่งศาลนะแต่ตำรวจทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าทำอย่างผมเนี่ยศักยภาพสถาบันตำรวจจะเหนือกับทุกกระทรวงทบวงกรมทั้งหมดนะ
ผม
ไม่ต้องนั่นอะไรเลยเนี่ยเมื่อตำรวจมีความรู้ความสามารถอะไรต่างๆสูงขึ้นประชาชนได้รับการบริการดีขึ้นนะผมก็ตกกับแก่ประชาชนการพูดถึงเรื่องคนมันไม่ใช่พูดแค่รับปริญญาตรีเข้าไปใน10ครับปริญญาโทหรือในติบัณฑิตเข้าไปในร้อยอะไรเท่านั้นนะ
ครับ
พอเข้ามาแล้วเนี่ยมันต้องมีอะไรการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่องอย่างพอเป็นข้าราชการตำรวจแล้วสัญญาบัตรเนี่ยนะเป็นข้าราชการตำรวจก็จะมีหน่วยงานนะที่ทำการฝึกอบรม
ครับ ครับ
นะ เรียกสถาบันพัฒนาข้าราชการตำรวจมีอยู่แล้วแต่เขาไม่ได้ทำแบบระบบผมไง
ครับผม
ใช่ไหมสถาบันพัฒนาข้าราชการตำรวจเนี่ยก็จะหมายความว่าฝึก อบรมบุคคลที่เป็นตำรวจแล้ว
ครับ
ใช่ไหมแต่อย่างโรงเรียนแล้วตำรวจฝึกอบรมคนที่จะเป็นตำรวจส่วนสถาบันพัฒนาเนี่ยนะ
เพิ่มทักษะ
องค์มาแยกเนี่ยนะ ฝ่ายอำนวยการต่างๆทั้งหลายเจ้าหน้าที่ธุรการก็ต้องฝึกอบรมนะ
ครับ
ไม่งั้นพิมพ์หนังสือไม่เป็นย่อหน้าไม่เป็นไอ้นู่นไอ้นี่อะไรเป็น
ระเบียบสำนักนายกไม่รู้นะ
ขอแสดงความนับถืออย่างสูงอย่างต่ำอย่างเตี้ยอะไรต่างๆมันไม่เป็นทั้งนั้นนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นธุรการก็ต้องฝึกอบรมใช่ไหมงานกำลังพลก็ต้องอบรมนะงานการข่าวงานยุทธการงานแผนงานงานงบประมาณการเงินส่งกำลังบำรุง
ครับ
งานทั้งหมดสืบสวนสอบสวนก็ต้องอบรมหมด เนี่ยมันถึงเป็นสถาบันได้ใช่ไหม
ครับ
สัญญาบัตรเนี่ยใช่ไหม ฝึกอบรมทุกสายงานนะฮะ
ครับ
จนถึงระดับ วิทยาลัยตำรวจ
ครับวิทยาการตำรวจ
ซึ่งจะฝึกอบรม
ครับ
ระดับผู้กำกับการขึ้นไปอะไรเงี้ยนะครับต่อเมื่อเราฝึกอบรมพัฒนาคนแล้วเราต้องเอาให้เขาอยู่ให้ได้
ค่าตอบแทน
ถูกไหม
ครับ
ค่าตอบแทนถูกไหมคืออัยการศาลกับศาลก็ดีเนี่ย นะทำหน้าที่เป็นพนักงานอัยการทำหน้าที่เป็นตุลาการนะ
ครับ
พิพากษาคดีต่างๆเนี่ยเขาคุณวุฒิเหมือนกันหมด
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอัตราเงินเดือนเขาก็เท่ากันหมดได้
ครับ
ถูกไหม ของเราเนี่ยมันหลากหลายเหลือเกินตำรวจ
ครับ
แล้วมันมีจำนวนมาก
ครับ
ถูกไหมมันหลากหลายเหลือเกินอยู่ดีเราจะบอกเราไปปรับเท่าอัยการสมมุตินะไปปรับเท่าศาลมันก็ไม่ได้
ครับ
นะมันก็เกินไปใช่ไหมเพราะเรารับจบปริญญาตรีเท่านั้นนี่
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ยังรับปริญญาตรีแต่อัยการเขา ต้องจบเนติบัณฑิตศาล
เนติบัณฑิตหรือ ปริญญาโท
นะ
ครับ
แล้วก็ต้องไปคัดเลือกกว่าจะเข้าได้ไหมของเราปริญญาตรีเราบอกไปเท่าเขามันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นผมถึงกำลังที่ผมทำเนี่ย
ครับ
กำลังปรับวุฒิความรู้ข้าราชการตำรวจขึ้นใช่ไหมเมื่อขึ้นมันก็สูงขึ้นอย่างผมรับ
ครับ
นายตำรวจปริญญาโทอย่างเงี้ยเห็นไหมเงินเดือนมันก็ต้องสูงขึ้นแล้วมาถึงขั้นนี้นะ
ครับ
เมื่อเราปรับปรุงอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะเงินเพิ่มเงินตอบแทนเงินเพิ่มพนักงานสอบสวนเงินเพิ่มเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันปราบปรามเงินเพิ่มเงิน
เงินเขาเรียกว่าเงินประจำตำแหน่ง
นะเพิ่มมาแล้วพูดง่ายมีตั้งแต่ผบ.เรื่อยมานะเรื่อยมาหมดนะแต่สำหรับผู้น้อยเนี่ยนะ มันยังไม่พอ
ครับ
มันยังไม่พอเพราะอะไร นะเราลองไปดูกรมสอบสวนคดีพิเศษซึ่งเป็นไอ้กรมใหม่ๆต้องอาศัยตำรวจทั้งนั้นแต่ก่อนเนี่ยนะพนักงานสอบสวน
ครับ
ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษต้องอาศัยตำรวจเนี่ยโอนไปหมด
รับจาก รับถ่ายโอนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไป
นะ 90% เลย
ครับ
นะมาจากทหารมาจาก กรมอื่นมาจากอัยการนิดๆหน่อยๆใช่ไหม
ครับ
นะ 90% เพราะฉะนั้น ส่วนตัวที่ดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะก็เอาไปจากตำรวจไปหมด ถูกไหม
ครับ
นะเอาละตอนนี้พอก็เป็นตัวเองเขาก็เริ่มนั่นแล้วนี้เขาก็ขอปรับค่าตอบแทนเขานี่จำนวนมันมีน้อยไง
ครับ
เขาก็ปรับได้นี่พอตำรวจบอกอ่ะไม่ต้องเอาเท่าอัยการไม่ต้องเอาเท่าศาลหรอก ซึ่งเป็นไปไม่ได้ เอาเท่ากรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย นะพอมาดูจำนวนแล้วกรมสอบสวนคดีพิเศษผมไม่แน่ใจนะสม
คนมีประมาณเท่าไหร่ครับ
มุติเขามีประมาณ
พันกว่าแล้วมั้งครับ
1,000 กว่าคน 2,000 คนแต่เราก็มี
ครับ
200,000 กว่าโอ้โห
200,000 กว่า
รัฐคิดหนักเลย
ก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมา
ใช่ไหม จะเพิ่มยังไง
ครับ
ถูกไหม
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตอนนี้นะ มันก็ต้องหมายความว่าหนึ่งรัฐก็ต้องยอมรับความจริงตำรวจก็ต้องยอมรับความจริง
ครับ ครับ
ตำรวจก็ต้องพัฒนาคนของตัวเองให้มีความรู้ความสามารถที่ทำงานให้กับพี่ประชาชนได้อย่างแท้จริงนะแล้วรัฐก็ต้องมาตอบแทนให้กับข้าราชการตำรวจนะให้เป็นไปตามจริงนี่ผมพูดทีหนึ่ง เดี๋ยวนี้ไปรษณีย์เนี่ยนะ
ครับ
เงินเดือนมากกว่าตำรวจนะ ตำรวจ ใน10 พลตำรวจเนี่ยนะ มีหน้าที่อะไรรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินประชาชน
ครับ ครับ
มันได้เงินเดือนเท่านี้หมื่นกว่าบาท นะไปรษณีย์ก็มีหน้าที่เอาจดหมายมาทิ้งไว้แค่นี้ มันทิ้งมั่งเก็บทิ้งขยะมั่งอะไรต่างๆเหล่านี้อย่าหาผมกล่าวหาผมส่งสมาชิกเพื่อเสรีไปทิ้งนะ
ครับ
เป็นหมื่นรายนะไม่ได้รับกันเต็มเลยไปรษณีย์มันทิ้งผมหมดนะ
ครับ
จะเอาไปส่งที่เพราะที่ผมเนี่ยลงทะเบียนเท่านั้น
ครับ
หากินแบบนี้ไปรษณีย์จะเข้ามานั่งเป็นประธานเนี่ยอดีตรองผบ.เนี่ยมัน ศักดิ์มันต่ำไป
ครับ
ตัวเองยังไม่มีปัญญาเป็นผบ.เลย
นะครับมาเอามาเป็นคนคัดเลือก
คัดเลือก จะเอาคนไหนหรือใครได้เลือกก็เป็นประธานกตล.จริงๆเนี่ยคนสำคัญกับระบบนะ
ครับ
ถ้าคนดีแล้วเนี่ยระบบไม่ดีเหรอเดี๋ยวคนมันไปแก้ไขระบบเองที่มาของกตล.ในพรบตำรวจคราวที่แล้วมันดีกว่า
ครับ
ไอ้คำสั่งคสช.ที่88นี่ซะอีกเพราะคนมันไม่ดีมันถึงมาเปลี่ยนใต้คำชานายก
ครับ ครับ
ซ้ายหันมันก็หัน
ครับ
ขวาหันมันก็หันบอกมีมติให้อุทธรณ์เรื่องศรีวราแล้ว มันก็สั่งมาเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนแล้วมันเป็นประโยชน์อะไรก็ต่ออย่างนี้นะไอ้กตล.คำตามคำสั่งคสช.คุณประยุทธ์เนี่ยไม่ได้คิดเองทำเองคุณประยุทธ์ไม่รู้เรื่องก็เซ็นมารู้ไหมว่ามันเขียนมาเพื่อทุจริต จะเซ็นคำสั่งได้ต้องให้กตล.ให้ความเห็นชอบเซ็นไม่ได้หรอกมันต้องวิ่งไปที่ซอยโชคชัย 4ให้ความเห็นชอบซะก่อนแต่ไอ้คนที่มาต่อจากผมเนี่ยนะเวรกรรมคือเจ้าพัชรวาทเนี่ยแหละนะก็กูไม่เอาละคิดไม่เป็นแล้วก็ไม่ว่ากันนะเพราะเขาคิดไม่เขาก็มารับม.6 เหมือนเดิมเดี๋ยวนี้คนกวาดขยะคนขับแท็กซี่บางทียังจบปริญญาตรีเลย